สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาปล่อยสกุชชี่นะคะ ก็สกุชชี่ที่เหลือนะคะ แล้วก็จะมาปล่อยสกุชชี่เพิ่มนะ ก็ไปดูเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปดูก็มาดู ไอ ดี ไลน์ พี่ก่อนนะคะ นี่จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ J A underscore N U T S A I A นะคะ รับโอนกับปอนอนะคะ ค่าส่งรทบสามสิบ แล้วก็ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ รอบนี้นะคะ รับ เติมนะคะ รับเติมเข้าโทรศัพท์นะ รับเติมจะส่วนมากจะเป็นของไม่แท้นะคะ นี่นะ ก็มาดูกันเลยนะคะว่า มีอะไรบ้างนะ ก็รอบนี้นะคะ ราคาราคาไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ก็ อาจจะมีเยอะหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง ชิ้นแรกนะคะ ไปดูของที่ รับเติมมันก่อนนะคะ เป็นของที่รับเติมนะ เป็นของไม่แท้นะคะ เป็นของที่ ยังไม่ได้เล่น คือเป็นของมือหนึ่งนะคะ ก็คือ พวก บันนะคะ บันหน้าต่างๆนะ นี่นะ นุ่มสโลว์ทุกชิ้นนะคะ ก็คือพวกนี้จะขายเป็นเซ็ตก็คือซื้อคู่ถูกกว่านะคะ ซื้อคู่ คู่ละ ห้าสิบบาท อย่างนี้นะคะ จะจับคู่กับตัวไหนก็ได้ ส่วนตัวนี้ก็คือ ยี่สิบห้า บาท หรือจะจับคู่กับตัวไหนก็ได้นะคะ พวกนี้รับเติมนะ ต่อไปนะคะ ก็จะไปเป็นพวกไส้ไหลนะคะ นี่นะ ไส้ไหลก็จะมีกุเดทามะไส้ไหลกับ คุมะไส้ไหลนะคะ คือสองชิ้นนี้ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะไปดูไส้ไหลอีกหนึ่ง แต่เป็นไส้ไหลของแท้นะคะ เป็นคาบิไส้ไหลนะ ชิ้นนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ มีแท็กนะคะ คือเริ่มแรงแล้วนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น พายนะคะ เป็นพายชูนะคะ คือรอบนี้ก็มาลดราคานะ เหลือ หกสิบบาทเท่านั้น มีแพ็กเกจนะคะ ไม่ใช่แพ็กเกจ original นะ เป็นแพ็กเกจเดี๋ยวพี่แพ็คไปให้นะคะ ก็คือพวกนี้มีแพ็กเกจหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวแพ็คไปให้นะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น นี่ กูเดทามะในแพ็กเกจนะคะ เหมือนเป็นโมจิยืดนะ อันนี้ก็หกสิบบาทเท่านั้น สองอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ คือลดราคา ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโทรินะ โทริหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะ มีแท็กของแท็กของลีลาคุมะนะคะ นุ่มสโลมาก ตรงนี้คือตรงนี้นะ ก็ตรงนี้นิดนึงนะ เป็นของปล่อยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวก ของปล่อยล่าสุดนะคะ ก็จะมีแมวน้ำ แมวน้ำ สี่สิบบาท ก็จะมีสีเหลืองกับสีขาวนะ นี่ สี่สิบบาท ต่อไปเป็นโดนัทคูมะนะคะ เป็นของไม่แท้นะ แต่ว่ามีแท็กเป็นมินินะคะ นี่นะ สามสิบบาท คือเหมือนของแท้มาก มีแท็กพร้อม สามสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ขวดนมนะคะ นุ่มสโลมาก ตำหนิก็สีแค่สีลอกๆนะ ดูความสโลว์ของมัน ใครไม่มีนะคะ ก็คือรีบจับจองไว้เลยนะ ขออนุญาตบีบนะคะ คือนุ่มสโลว์จริงๆ ราคาแค่หกสิบบาทนะคะ นี่นะ นุ่มสโลว์มากต่อไปนะคะ เป็นแพนเค้กคิตตี้นะคะ เป็นของไม่แท้เหมือนกันนะคะ ชิ้นนี้ราคาแค่ สี่สิบบาท นุ่มสโลว์เหมือนกัน นี่นะ นุ่มสโลว์กระทั่งโบนะคะ ของไม่แท้นะคะ สี่สิบบาทเท่านั้น ต่อไปเป็นเค้กโลมิเนียน เป็นของไม่แท้นะคะ อันนี้เป็นตำหนิจากโรงงานนะ มีแท็กนะคะ ชิ้นนี้แค่ ห้าสิบบาทเท่านั้น ขายถูกมากๆเลย ขอโทษนะถ้ากล้องสั่น ต่อไปนะคะเป็นเค้กคิตตี้ เป็นของมือหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะ มีแท็ก มีลายเส้นนะคะ ลายเส้นสองพันเก้านะ แต่ว่าแท็กสองพันสิบนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือมันเป็นของก๊อปนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นของปอยเป็นของแท้นะ เป็นถั่วนะคะ แพ็กเกจมีนะ นี่นะแพ็กเกจ โอ้ย แพ็กเกจนี้นะคะ Vegetable Family นะคะ ครอบครัวผัก ก็นี่นะแพ็กเกจ ชิ้นนี้ปล่อยแค่แปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ตำหนิก็แค่แตกๆแล้วก็แตกตรงถั่ว ร่องถั่วแล้วก็ลอกตรงนี้นะ แปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ของแท้ ต่อไปเป็นข้าวโพดนะคะ ลายเส้นจะอยู่ด้านหลังนะ นี่ก็แพ็กเกจนะคะ นี่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ คือชิ้นนี้ไม่มีตำหนินะ คือว่าขายถูกมากๆเลยนะคะ นี่นะก็คือของทั้งหมดที่พี่ปล่อยนะคะ ก็มาดู ไอ ดี อีกรอบนะ นี่นะก็คือรอบนี้เปิดรับ รับเติมนะคะ รับเติมจะเป็นของพวกนี้นะ ก็เดี๋ยวทักมาถามพี่อีกทีว่าพี่คะรับเติมชิ้นไหนเดี๋ยวพี่จะบอกในไลน์นะคะ ก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะ